เอาครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนเนาะครับเนาะเนาะเอามือนี่มาตามต่อแนวทางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าปู่ค่ายร่มไทรครับผม เพราะว่าเลขเพิ่นเข่าเด้อพี่น้องเด้ออ่าเลขถูกเนาะแต่ว่าเลขสูตรเพิ่นรุดนะแต่ว่างวดนี้บ่มีผักเลขติดเลขวิ่งมาแท้เพราะว่าปู่เพิ่นการันตีให้ได้สำหรับงวดนี้ครับผมเนาะเอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังแฟนช่องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งว่าปู่เพิ่นสิให้แนวทางเฮาอีหยังสำหรับงวดนี้ครับผม
โอ้ยเฮ็ดมื้อคืนนี่อืมนั่นแหละเลข
เฮ้
นั่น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 
ธูป อันไป
อันที่เรียกจุดทูบไปว่า
เลขธูปมันเจ็บไปเห็นแล้วเมื่อคืนเนี่ยตอนแรกว่าเอ้าบ่ได้เอ้าบ่ได้ป๊าดเลขธูปปูไปขอ
ก็ไปจุดทูบ ก็ว่าจุดทูบก็ว่าเพราะว่าจุดทูบไปเลย
ปูไป เทื่อแรกความนี่นี่
เออที่แรก
ผู้เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเทื่อแรก
เขาก็ว่าเขาบ่เชื่อเออบ่เชื่อดอก
หาเจ็ดมันออกตรงมันเป็นเลขมันเป็นเลขลาง
ย่านตกเทน
นะ
ย่านหือ
ย่านตกเทน
ผู้ว่า
เอ่อก็เลยไปจุดธูป
เทื่อแรกสมัย
เข้าอีหลีพี่น้องเอ้ยเข้าซ้ำ
แปดห้าเจ็ดอยู่นี่เอง
เอามาตามต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้ยเพิ่นบ่ได้แบบ
อืม
หลังอ่าออก
บ่ได้คิดให้อยู่
ออกไปวันที่สิบเจ็ดสดสดร้อนร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ
อา อืม
เอาที่แหล่คือที่ได้ทั้งวันนี้
เอาปู่ค่ายร่มไทรเนาะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
แดงจึ่งครึ่งโลดปู่
ก็
อย่างที่คือ
มาตามต่อ เพราะว่าเลขออกสุงวด
อืมต้องเบิ่งเอาดีๆพิจารณาเอา
ก็เลยมามาสุงวดเนาะพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่า1 5นี่ปู่เขียนให้ตลอดเดะมันเป็น7 5ซื่อๆมหาเฮง
อ่า อื
5 7มันเป็นเลข1เป็นเลข7 ซื่อๆ
ม คือทิมบ่ได้
กินบ่ได้เลขปู่
เอาจนมันมันจะออกแค่ได้เนาะสำหรับหนึ่งหา
แต่ว่างวดนี้ปู่สิเขียนให้บ่
อืม
เบิ่งแนวทางมื้อนี้ มันสิมีมาอีกบ่
อืม
เออ
เอามา
เอามาแล้วบัดปู่ว่าโอ๊
อื ม
เป็นจั่งใดเนาะเตี้ย
ย
แน่นอน
อืม
ฮะ
ฝากพี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อปู่
เป็นหยัง
โอ้
สิเฮ็ดให้
มี มีใบบรรทัดแล้วงวดนี้
ให้บรรทัด อืม
เนี่ย
ตีเส้นพร้อม
มีเส้นพร้อมตัว
อืม
ทุกนี่ไหม
จับตาย่ากับพริบตาอา
เนี่ย
มาแต่ก่อนหมู่เลย
อาก็รู้เลยค่ะลองเอ้า
เฮ็ด
อ้าวติด ติด
เลขติด
นี่ติดนะ
โอ้ยว่าปวดพอต้องมาเลิกพักเนาะ
อ้าวเฮงๆๆเด้อปู่เอ้ย
อืมว่ามันมาสายก็มูเด้อ
มามันมาช้ากว่าหมู่ปู่ว่า หมุนหวยอะไรกำลังสิเขียน
อื
ว่างปากกาแล้ว
มีสามมีแปดมีเก้า
อ่า มาให้อ่านให้
ได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เลขติดนะคะ
อืม
อืม
ชุดนี้มาบังคับเลยนะ
อืมปึ๊บ
อืม อืม
โอ้มาจังซั่นอืมฮึบห้าเก้า
มาอีกแล้วพี่น้อง
ห้าเก้าทิมบ่ได้แน่ผู้ขีดเส้นใต้จวดมาหนึ่ง
นำนำนำยามใด
อ้อมาอีกแล้วมาหาเฮงตัวท็อป
ทิมบ่ได้อีหลีพี่น้อง
อ้าวตัวเก่า
มันบ่ออกมานี่สิออกมาได้
อืม เออ เออหนึ่งสองสามสี่แล้วโอ้สามเจ็ด
สามเจ็ดมีทั้งอ่า
อ้าวห้าเก้า
สองฝั่ง
อืม
สามเจ็ดหาเก้ามีสองฝั่ง
อันนี้บน
อืม
อืม
อันนี้ล่าง
อืม
ไปใช้มุมบัน
อืมจะไปใส่หมุมเนาะปู
อืม
สี่แปดวงกลมสามเจ็ด
เนี่ย เนี่ย
อืมสามเจ็ดมีทั้งทั้งบนทั้งล่างบอกทั้งจังใดแม่นบอก
อืม
เสียไงโทรหาผม
เอา เอาอันนี้ฟันธง
เต็มเป๊ะลงมาแล้วพี่น้อง FC
อืมมันเชื่อมาดูอยู่ดอก
อืม เห็นไปชัดไป ติดสามติดแปดติดเก่าเก่ายังฮอตคือเก่า
มัดคือเขาเขา
อืม
มันเขามาปลาเจ็ดปลาเก้าแล้วอะ
อ่า วิ่งสามกับแปดทั้งมาทั้งบนล่าง
ครับผมเนาะ วิ่งสามกับแปดบนล่างได้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่ามีสามเจ็ด
อืม
สามเก้าสี่แปดห้าเก้าเน้นล่างเนาะ
อ่า
มีวงกลมให้สามเจ็ดสี่แปดเนาะพี่น้อง
เออ
ขีดเส้นใต้ห้าเก้า
หาเก่าเด้อเบิ่งดีๆเด้อ
มาอีกแล้วสำหรับบนเนาะพี่น้องเด้อหนึ่งห้าสองห้าหกศูนย์
อืม
หกสองสามเจ็ดห้าเก้า
ห้าเก้า อืมเคาะเคาะ
หาชื่อไว้รถนี่
ให้ให้เจ็บไปหาบ่ปู
อ่านี่ก็ก็
สามเจ็ด
ตัวนี้สงสัยอย่านอนมานำกันซื่อๆรัดไว้
โอ้ตัวนี้ ตัวอยู่กลาง
เออนี่
อืม
สามแปดเก้า
สามแปด
คือว่าคือว่าเลขเลขนั้นสามกับแปดนะ
โอ้ปูมัก
อืม
มาสามกับแปด
คิดว่าสามกับแปด
เออ เออ
ตัวอื่นคือตัวตัวร่องไว้ก่อนเนาะปูเนาะเน้น
เออ อืม
มีสามมีแปด
เออสามนี่สิมาทั้งล่างทั้งบนมันก็เบิ่ง
โอ้สาม
คือยังเห็นว่ามันงวดมันออก มันออกมาเจ็ดกับทั้งล่างทั้งบนเห็นบ่
ครับผม
เจ็ด
ยังหันงวดที่ผ่านมานั่นเจ็ดกับเจ็ดมาทั้งล่างทั้งบน
โอ้ เจ็ดล่างเจ็ดบน
อืม เออ
เอาหนึ่งกับหาที่นี่ปูคันสิว่างซั่น
อืม
อืม
แม่นบ่ฮึ
หากับว่าทั้งล่างทั้งบน
ค่ะ
อืม
อืมมันก็ออกหาเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
มันก็ว่าออกห้าเก้าเจ็ดอีก
อ่า
อืม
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 เจ็ดก็ทั้งล่างทั้งบนอีก
อืม
งวดนี้สามอาจสิว่าทั้งล่างทั้งบนอีกก็ได้
อืม
เป็นไปได้
อืมหรือว่าสามเจ็ดอืมสามยังสิมาทั้งล่างทั้งบนก็ได้
อืม
อันนี้เป็นสามเก้าอันนี้เป็นสามเจ็ดนี่ก็ได้
ครับผม
เออ
อืม
โอ้คันนั่นสายวิ่งก็คือวิ่งสาม
อา
อืม
สามกับแปดเด้อปูว่าตัวท็อปหน้าตัวเก่านี่ก็เอารองไว้ก่อน
อืม
ต้องมันก็
อืม
อ่าพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสามมา
นี่นะข้อยเสียดายอันบักอันไข่นี่แม่ข้อยบ่เคยจุดจักเที่ย
อืมแม่นปู่ก็เว้าอยู่ว่าเที่ยแรกน่ะ
โอ้ ย
เออ
อ่า
อันอันนี้ก็ข้อยก็บอกว่าได้ตัวตรงมันก็มีแปดห้าเจ็ดเนี่ยเนาะ
อ่า ครับผม
เขามาตัดซื้อมันก็สบายเลยเนาะ
อันนี้อันปู่ว่าอันหนึ่งเป็นเจ็ดซื่อๆดอก
เออหนึ่งเป็นเจ็ดซื้อนี่
อ่าเพื่อไว้ซื้อ
ที่แน่ๆ
เพียวไอ้ซื้อว่า
อ่า
มันแปดห้าเจ็ด
ว่าเจ็ดนี่เออแปด
อืม
ปู่เลยว่า
ห้าเจ็ด
อืม
หนึ่งสิเป็นเจ็ดอันนี้เจ็บก็จำได้อยู่
เออนั่นแหละ
เออ
ปู่เว้าอยู่
ก็เลยว่าจั่งซั้น
โอ้ย
บ้านตามที่จริงมันตัวที่ตัวที่จริงนั่นน่ะเรียกกัน
ค่ะ
อยู่นี่เรียกเขาจับบ่ถือก็คือเด้เรียกมันนั่นถืออยู่เลขแต่เขา
อืม
ครับผม
จับบ่ถือ
แม่นแม่น
คือมันหาเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเลข
อืม
อืม
แต่ข้อยคิดว่าสิบ่ไปฮอดเจ็ด
ฮอดเจ็ดเนาะค่ะปู่
คือว่าจะบ่คือไปฮอดพุ่น
เออ เออเพราะว่าเจ็ดนี่มันต้องติดสาม
อื
ข้อยคิดว่า
อื
ม
ม
แม่นบ่เออนั่นล่ะเขาได้ว่า
ครับผม
เอ๊ะมันบ่ไปฮอดพุ่นนะเลขนี่มันก็เลยบ่เอา
อืมก็
สาเหตุมัน
ครับผม
คันเอามันก็มีห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าเลยเลย
อืม
ติดเก้า
ครับผม
มีแม่เท่านั้นว่าซั่น
อืม
อืม
อืมมันก็มันก็ไปออกมันซั่นซะบัดหาที่เดียวห้าเก้าเจ็ดจังซี่เนาะอือเสียดายเด้ออืม
อืม
จังซี่นะคนลุยยังว่า
อืม
ลุยลุยมันบัดนี้เลขติดว่าเขาบ้านก็มัน
อืม
อืม
สาเหตุเป็นวันนี้
โอ
ว่าเขา
้
อืมเมื่อนี้เหตุกลาทุ่มเลย
อืม
หืม
อืม
ปู่ว่า
อืม
ทุ่ม
งวดต่อมามันสิเข้าตลอดเด้อบัด
อืม เขา
งวดต่อมามันเข้าได้
อืม
รับประกันเลย
ไหม ตามที่เรา
อืม
เขา
มาหาปู่นี่
ว่าเขาแน่นอน
เน้นตัวใดก็ปูเน้นตัวใดเดี๋ยวจะจะ
เพิ่นสี่
เน้น
ลงให้
เน้นนี่เน้น
สี่แปดนะ
คันเน้นคันคันสามารถเน้นตัวนี้
โอ้
อ่า
เออคันมันมันมาใหม่นี่คือเน้นตัวนี้เลย
โอ้คัดว่าขว้างเก่านี่คือสามเจ็ด
เออคันคันไปมองไม่นี่มันสิมันสิโดดลงมาสี่แปดนี่เลย
คันสิ อ่า เออคันสิพลิกไปรักไม่ก็คือสี่แปดเท่านั้น
เออเท่านั้น
อืม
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 คันมันสิยังคงเก่าอยู่นี่ก็คือยังมี
อ่า
ตัวเก่านี่คือหาเก่า
ครับผม
เท่านั้นล่าง
อืม
สามนี่ก็เรื่องไปสิละสามเจ็ดสามเก้าเท่านั้นสิเรียนใส่ตัวเก่าเลย
อืม
อืม สามเจ็ด
เรือตัวมันที่ออกมาแล้ว
อืม เอา
เลขเนี่ยคันมาคันเลขคันสิมาใหม่อีกแล้วบัดนี้ก็สิโง่ใช่ของเฮานี่ละนี่ลงมาฮอดหกนี่ล่ะหกสองนี่แหละหาหนึ่งสองห้าตัวหกศูนย์หกสองนี่เท่านั้นล่ะคันสิมาใหม่อีกนี่เดี๋ยวบนเด้
ครับผม
คันสิความเก่านี่ก็คือนี่แหละนี่พวกนี้
ครับเจ็ดหาเก้าอยู่นี่เตี้ย
เออสามเจ็ดนี่ว่ามันเรื่องล่างข้างบนน่ะเลย
อืมห่วย
อ่า นี่
สามเจ็ดอ๋อก่อนสิสิแตกตึม
มันนั้นช่วงช่วงช่วงไปหาอ่านหมองอื่นหมองครูครูบาอาจารย์เพิ่นหมองอื่นนี่แต่บ่ตามของเฮาเท่านั้น
อืม
อืมต่ำตลอดได้ปู
ที่เขามาว่าว่าต้องตาม
ถ้าเป็นสูตรเป็นหยังก็บ่แน่อาจจะมาตรงกันเนาะปูเนาะ
เออสมาตรงกัน
อืม
อ่า
นั่นล่ะเรื่องว่าอย่างนั้น
บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งแต่ที่แน่คือ
อ่า พิจารณาเบิ่งกันเอาซะก่อน
คันสามมากับสามเจ็ดต่ำตึงเลย
อืม อืม
อ่า
สำหรับงวดนี้
สี่แปดแม่น
มันก็มีเท่านั้น
อ่าเพิ่นว่าเพิ่นก็มีสูตร
นั่งหันมันคือปูสวรรค์เพิ่นเพิ่นก็ดึงได้อยู่ตอนจับผู้บ่ได้
ครับผม
อืมจับผู้บ่
อืม
มัน
ตามนั้น
รอติดตาม
นี่ก็มานี่ก็มานี่ล่ะ
ครับผม
อืมเท่านั้นเด็ก
อ่ะ เห็นแล้วก็ฝ้าวก่อนหมู่
เก้าพัน
อ่า
ใบลอตเตอรี่
ฝ้าวนางเมืองก่อนเนาะปู
เดี๋ยวนี้ใบ เดี๋ยวนี้ใบลอตเตอรี่บ่มีขาย
เออ เพราะว่ายังไม่มีขาย
หาแบบ อืม
ไอ้นางเมืองก่อนนะปู ปูบอกว่าป้อยมันแตกตึมยำนั่นโลด
อืมอืม
เอามาเดี๋ยวผู้ใดรอคอยเลขติดเลขวิ่งเนาะ
อ่า
อ่า
จดไว้ จดไว้ แคปไว้เดี๋ยวสิว่าพอเห็นอีกแล้วเนาะมาเองเนาะ
ครับผม เลขติดเลขวิ่งของปูค่ายลมไส้
เดี๋ยวว่าไปเห็นอีกละ
ได้มา
จัด
แต่
แล้วนะคะ
เด้อ
ว่าบ่ได้อีกละ
ว่านี่บ่มีหลุดพี่น้อง
แม่นเพราะว่าคันมันได้รุดมันสิงวดต่อมาเนี่ยคือมันยิ่งเลยมาหาเฮง
ครับผม
ส่วนมากเลย
บ่ได้กลับพร้อมส่วนมากเด้อเลขของปูเพิ่น
อ่า เอา
ตามนั้น
พิจารณาดูนะคะ เป็นแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆไปนำกันนะครับเด้อสวัสดีครับ
อ่าเจริญเจริญบ่ทัน.